อร่อยปะ
อร่อยหมดแล้ว
<laughs> โอ้เขาก็ ตัดคลิปแล้วค่ะนี่โอ้
บ่มีข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นแห้งมา
<laughs> เอาอันนี้ก็ได้ สวัสดีครับ มาพี่น้องมาเมื่อนี้ได้ขนมจีนห่อละเก้าบาทนะครับ เป็นโปรเดือนตุลาคมนะครับ นี่ห่อละเก้าบาท เส้นเหนียวนุ่มนะครับทำจากแป้งสด เก็บไว้ได้นานหนึ่งปีนะครับ ขนมจีนห่อละเก้าบาทเมื่อนี้กินกับตำกุ้งสดใส่น้ำปูปลาพาแซ่บ บ่าวแดงน้องหมวยนะครับเมื่อนี้กินอยู่ร้านน้องสาวนะครับแซ่บพิบูลซอยสามนะครับพี่น้องอยู่อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลนะครับมา คันกุ้งสดนี่หมักอยู่คันซุกนี่โบปานไหนพี่น้อง โอ้เส้นมะฮุงงามครับ เบิ่งแต่สีสันก็รู้แล้วว่ามันต้องกรอบมากๆนะครับ อืม
มีฉากหลังเป็นแมคโครพร้อม
<laughs> มีโรเบโกบ้าง <coughs> นี่ ขนมจีนนะครับ ห่อละเก้าบาท อืมคุณนะ อันนี้ผมต้มสองห่อได้บักหลาย สองห่อได้หลายแห้งครับ คุณนะ ฮ่าโถ คิดจังไดล่ะบ้านี้มา
อืม
อืม อืม เอาแบบนี้ได้ปะ กินแบบนี้ได้ปะเนี่ย
โอ
นี่
้
มันจังจวด <laughs> มากินอันนี้นะพี่น้อง มันจังลงไปถึงเส้นขนมจีน อันนี้ผักกรอบ อู้กรอบครับ อืม สุดยอดผักกรอบ กรอบแบบหวานๆเย็นๆ อืม โอ้ สุดยอด แล้วก็ยอดเยี่ยมมาก อืมใส่มือเลยเด้อ กุ้งตัวใสใสงามครับ อืม เบิ่งสีสันจัดจ้านครับ ถือใจเลยว่ากินมะฮุ่งย่ำค่ำๆนี่ ตำมะฮุ่งย่ำแรงๆนี่ครับ ใช่ละ อืม นี่ เส้นข้าวปุ้น มาลุย ยาวขักยาวแน่เส้นข้าวปุ้นเจ้าของก็ได้ <laughs> ยาวจากอุบลฮอดมุกดาหาร มาบาทเลยครับ อุ้ยสวดครับ แสบท้องยาวๆเลยครับ เดี๋ยวหากุ้งก่อน หมัก กุ้งสดในหมักแห้ง นี่ น้ำปูปลาไม่เค็มไม่คาวนะครับ กินข้าวอยู่เฮือนนี่แม่ให้ได้นี่
ยาวไป
กินข้าวอยู่เฮือนแม่เป็นว่าคลั่ม แต่นี่ครับไม่ได้กินข้าวเขากินตำหุ่งครับ นัว แล้วก็เข้มข้น น้ำตำ แซ่บแห้ง คนมักกุ้งพากินแต่กุ้ง ตำหุ่งยามแรงฝนหากระเซ้าโต๊ะครับ ตกได้ตกดี ก็น่าจะตกเป็นเดือนสุดท้ายแล้วล่ะครับ น่าจะสิ้นเดือนตุลานี่ก็น่าจะเริ่มหนาวแล้วนะครับ อืม กระปุ้นผมเบิดเลย เกี้ยงอ่อนสอดกระปุ้นสองห่อ
แต่ยังกินน้อเนาะบัดนี้โอ้
เอา
อร่อยปะ
อร่อยหมดแล้ว
<laughs> โอ้เขาก็ ตัดคลิปแล้วค่ะนี่โอ้เป็นตาเพียแท้
โอ้เพชรครับ อืม
อื้อหือ
เผ็ดแดงนะครับเอา
แซ่บเกลี้ยงจาน
เมื่อในไอ้ ตำกุ้งสดยามแรงนะครับพี่น้องฝากพี่ต่อน้องสุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้โห